เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเราพูดเหมือนเดิมทำไปก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำพี่ก็เลยฟันธงอะว่าตลาดหุ้นไทยอะไปไม่รอดแล้วก็ทำยูโรนะฮะในที่สุดแต่พี่ไม่ได้บอกว่าหุ้นบางตัวเขาไม่ได้ทำนะบางตัวเขาก็ไม่ไม่รู้จะโลไปไหนแล้วนะครับแต่เขาขึ้นไม่ได้หรอกนะฮะก็จะเป็นขึ้นแบบเนี้ยน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยนะครับแต่พี่คิดว่าแถวนี้นะก็ก็ยังช็อตได้อยู่แต่มีความเสี่ยงประมาณสิบจุดถ้ามันจะเด้งใส่หน้าคุณนะครับเพราะว่าอะไรพี่อธิบายแล้วว่าหุ้นไม่ได้ขึ้นมาแบบปกติหุ้นขึ้นมาแบบผิดปกตินึกออกไหมฮะทำ
ค่ะ
tariff มึงต้องกลัวสิมึงต้องลงสิมันจะขึ้นได้ไงใช่ไหมคือมันไม่ไม่ไม่ตรงเลยอะแต่คนก็ไปตามอันนี้วิเคราะห์ตามลักษณะของทางเทคนิคนะฮะถ้าจะลดดอกเบี้ยหรือว่าจะทำให้เงินบาทอ่อนต้องถามก่อนว่าแล้วจะทำธุรกรรมอะไรกิจกรรมอะไรที่ได้จากเงินบาทอ่อนนะฮะทำแล้วได้ประโยชน์จากเงินบาทอ่อนไหมหรือทำไปแล้วเสียของไม่มีประเทศไหนที่สถาบันการเงินแข็งแกร่งแต่ชาวบ้านคนทำมาหากินเนี่ยนะครับอ่อนแอแล้วสุดท้ายสถาบันการเงินไม่พังตามถ้าแบงก์ต้องลดดอกเบี้ยเงินกู้ตามลงมาให้ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแปลว่าแบงก์เนี่ยจะได้กำไรลดลงมันก็จะเป็นตัวฉุดในไตรมาสสามไตรมาสสี่
Follow the money.
แบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะทำ New Low ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกใช่ไหมคะแม้ว่าเราจะเห็นการ rebound ใน
ตรงนี้ไม่ใช่มีโอกาสเกิดแน่นอนแต่ไม่เกิดเร็วไม่ได้เกิดเร็วนะฮะ
ค่ะ
อาจจะเห็นในไตรมาสสี่ซึ่งอาจจะเป็น bottom จริงๆของเซ็ตคือไม่ถึงว่าเป็นตัวที่จะยืนออก L จำได้ไหมฮะ
ค่ะ
เออเพราะว่าอะไรอันนี้มันจะมีปัจจัยทางพื้นฐานมาแล้วนะครับพื้นฐานนั้นอาจจะเป็นพื้นฐานชั่วคราวของการที่เข้ามาของผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับของการทำงานที่สอดคล้องกับรัฐบาลนะฮะอันนี้ประเด็นอ่ะเราก็จะรู้ว่ามันเป็นปัจจัยชั่วคราวไหมก็ต้องดูก่อนว่าอันที่หนึ่งเขาทำได้ไหมที่ทำให้ค่าเงินบาทอ่อนนะครับถ้าทำได้ก็ต้องบอกว่าเอาละอย่างน้อยเนี่ยในจังหวะของฤดูท่องเที่ยวในเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มที่จะฟื้นตัวขึ้นถูกไหมครับมันก็เหมาะนะครับหุ้นโรงแรมหุ้นอะไรก็อยู่ข้างล่างมันก็มันก็ไม่ได้แพงเนี่ยมันก็อาจจะมีการเก็งกำไรได้อยู่นะฮะนะครับการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไปกระตุ้นแต่มันก็จะเป็นตัวทำให้ธนาคารเนี่ยนะครับ กำไรของธนาคารนะครับ มองดีๆนะครับถ้าคุณลดดอกเบี้ยไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคุณต้องลดดอกเบี้ยเงินฝาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ดอกเบี้ยเงินฝากตัวนี้มันจุดสองห้ามันจะลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เพราะนั้นอัตราส่วนของนิมเนี่ยมันก็จะเป็นนิมลงก็จริงแต่อัตราส่วนเนี่ยมันกลายเป็นว่าการลดดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแต่ลดคือคือถ้าเขาลดดอกเบี้ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันแปลว่าคนฝากเงินก็ไม่ได้ดอกเบี้ยอยู่แล้วเพราะตัวนี้มันจุดสองห้าถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าการลดดอกเบี้ยไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำอะไรฮะ ถ้าแบงก์ต้องลดดอกเบี้ยเงินกู้ตามลงมาให้ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแปลว่าแบงก์เนี่ย จะได้กำไรลดลงมันก็จะเป็นตัวฉุดในไตรมาสสามไตรมาสสี่ที่ทำให้ ให้กำไรรวม ที่เป็นตัวชูโรงอ่ะ นะครับ อ่าเป็นตัวชูโรงของทำให้ ดูผลตอบแทนนะครับ ตัวของ เงินปันผลของประเทศมันดูสูงเหลือเกินมันก็เกิดจากสองปีที่ผ่านมาคือเกิดจากกลุ่มธนาคารพาณิชย์ไม่ใช่ real sector เขาแปลว่าหลอกตัวเอง หลอกตัวเองอยู่นะฮะ นะครับ ไม่มีประเทศไหนที่สถาบันการเงินแข็งแกร่ง แต่ชาวบ้านคนทำมาหากินเนี่ยนะครับอ่อนแอ แล้วสุดท้ายสถาบันการเงินไม่พังตาม พี่บอกเลยว่ามันเป็นแบบนี้ นะครับ เพราะว่าแบงค์ไม่ได้มีไว้สำหรับการที่รับฝากเงินมา แล้วไม่ปล่อยกู้แต่วันนี้ปัญหาไม่ใช่ว่าแบงค์ไม่ปล่อยกู้ แบงค์ไม่รู้จะปล่อยกู้ใครเพราะปล่อยไปก็เสีย ก็จะหนักกว่าเดิมอีกนะฮะเพราะว่าการตีโจทย์ตัวนี้ต้องทำให้แตก การทำให้เงินบาทอ่อน ทำแล้วได้ประโยชน์จากเงินบาทอ่อนไหมหรือทำไปแล้วเสียของ นะครับเวลาคิดเนี่ยมันคิดได้แต่เราต้องดูว่า เราจะขับรถคันนี้ นะฮะด้วยความเร็วอ่ะ สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันที่หนึ่งกีตาร์เราขับที่ถนนไหนออโตบานหรือเปล่าหรือเราขับที่ถนนชนบท ทางหลวงชนบทบ้านเรา นะครับ ลดแรงยังไงแต่ถามว่าคุณเอาน้ำมันซูเปอร์ไปใส่คุณลดดอกเบี้ยลงไป คุณก็เห็นภาพอยู่ว่าดอกเบี้ยน่ะมันลดไม่ได้เพราะเงินฝากมันติดดินคุณจะลดยังไง มันไม่ได้ช่วยอะไรมันไปช่วยลด cost ของใคร มันไปช่วยลด cost ของผู้กู้โอเคมันก็ประคองอยู่แต่เงินที่มันกองอยู่เนี่ยคุณจะเอาไปปล่อยกู้ยังไง ให้มันเป็นตัวที่กระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมามันอยู่ที่ธุรกิจที่จะทำมันก็ต้องตอบคำถามวันนี้พี่คิดว่าผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่ถ้าจะใช้นโยบายการเงิน จริงๆนโยบายการเงินเนี่ยมันมีผลกับการเติบโตเศรษฐกิจเนี่ยน้อยกว่านโยบายการคลังเนี่ยสิบเท่า มันเหมือนเป็นแค่เซนติเมนต์นะแล้วมันให้ผลช้ามากอีกหนึ่งปีนับจากเริ่มทำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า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 จะลดดอกเบี้ยหรือว่าจะทำให้เงินบาทอ่อนต้องถามก่อนว่าแล้วจะ ทำธุรกรรมอะไรกิจกรรมอะไรที่ได้จากเงินบาทอ่อนนะฮะ เราจะได้อะไร เอาว่าผู้ว่าแบงก์ชาติต้องเขียนให้ออกก่อนว่าประเทศไทยจะทำธุรกิจอะไร ในอนาคต นะฮะ ที่จะกระจายรายได้ไปถึงคนไทยทั้งประเทศ กลับมาที่เก่าครับกีตาร์ เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างก็พูดเหมือนเดิม ทำไปก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับ พี่ไม่ใช่พี่พี่คิดว่าถ้าให้เลือกสองคนระหว่างดร.รุ่งกับคุณวิทัยพี่เลือกคุณวิทัยนะ
ค่ะ
เข้าใจไหมครับเพราะสถานการณ์ของเราเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ต้องการการผ่อนคลายและคนที่เข้าใจ ในเรื่องของธุรกิจไม่ใช่วิชาการอย่างเดียว โอกาสรอดเนี่ยนะมันมากกว่านะฮะ แล้วคุณวิทัยเนี่ยผู้ว่าแบงก์ชาติก็ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะขึ้นหรือลดดอกเบี้ยอยู่คนเดียว มันมีระบบอยู่แต่เราเนี่ยไปติดยึดในตัวบุคคลกันเยอะมาก เราชอบหาซูเปอร์แมนใครจะมาเป็นนายกเอาลุงตู่ดีไหมเลยเนี่ยอย่ามาเลยนะครับมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ แล้วแล้วใครอ่ะไม่ใช่พี่แน่นอนนะครับ <laughs> ไม่ใช่พี่แต่พี่ก็มองไม่เห็นว่าใคร นะครับใครมาเนี่ยนะครับก็ ก็แก้ปัญหาไม่ได้ถ้าไม่สามารถที่จะเปลี่ยน ไอ้ที่ที่จะบอกให้ได้ว่าเพราะเพราะตัวที่มันเป็นคำตอบก็คือประเทศไทยจะทำอะไร เราจะเดินไปทางไหน ธุรกิจอะไร แล้วจะทำให้คนไทยทุกคนเนี่ยเข้าสู่ห่วง ห่วงโซ่ value chain อันเนี้ยได้พร้อมๆกันยังไงถ้าพังก็พังด้วยกัน ตอบคำถามว่าอะไรครับไปยึดปราสาทเมืองธมมาเหรอหรือยังไง เอาท่องเที่ยวไปที่ปราสาทนั่นเหรอดูการรบกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาหรือไงมันจะทำอะไรเนี่ย ประเด็นตรงนี้พูดกันมานานแล้วนะฮะ หลายๆคนที่กีตาร์เชิญมาก็จะมาพูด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  บางคนก็บอกดีแต่พูดเสนอเขาไม่ได้มีอำนาจที่จะทำไง คนที่มีอำนาจทำคือรัฐบาลไงกีตาร์ แล้วรัฐบาล <laughs> ตอนนี้ พรรคไหนมาพรรคไหนมา มันมองไม่เห็นภาพอะนะครับว่าพี่ก็เลยฟันธงอะว่าตลาดหุ้นไทยอะไปไม่รอดแล้วก็ทำยูโรนะฮะในที่สุดแต่พี่ไม่ได้บอกว่าหุ้นบางตัวเขาไม่ได้ทำนะ บางตัวเขาก็ไม่ไม่รู้จะโลไปไหนแล้วนะครับเขาก็แต่เขาขึ้นไม่ได้หรอกนะฮะก็จะเป็นขึ้นแบบเนี้ยน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยแหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วคือถ้าเป็นแบบนี้ ที เฟกซ์ เล่นฝั่ง short หรือเปล่าคะอาจารย์
ทีเฟกก็เริ่มฝั่ง short มาที่แนะนำเมื่อวานตั้งแต่ตอนเช้าว่าฟังให้จบนะฮะนะครับ ถ้าใครฟังพี่แนะนำมาแต่เช้า แล้วใครฟังพี่อยู่ตอนนี้คือ เค ไอ พี พี นะฮะต้องต้องต้องพิมพ์เก้าให้พี่ก่อนว่าพี่แนะนำบอกว่าเมื่อเช้าอะเมื่อวานตอนเช้าถ้าเปิดโดดนะให้ short ก็คือเปิดโดดไปที่เจ็ดเก้าหนึ่งฮะใครใครที่ short ตามมานะฮะก็ตอบมาด้วยว่าทำไปหรือเปล่า ถ้าทำมาก็คือสรุปว่าพี่แนะนำให้เสี่ยง short เมื่อวาน short แบบมีความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับอ่าแล้วก็ไปดูปิดแถวโซนสิบ day ตรงนี้นะฮะก็คือเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ
อืม
ใคร short มาก็ลองลองลองบอกมานะครับจะเป็นลูกค้าพี่แหละที่อยู่ตอนเช้าที่ present ทุกเช้าเนี่ยพี่จะบอกว่าเปิดมาก็ short ตามความสามารถของแต่ละคนนะครับอ่าแล้วตอนนี้ถามว่าก็
ค่ะ
short มาเจ็ดเก้าหนึ่งตัวนี้ก็เจ็ดเจ็ดสามก็กำไรยี่สิบจุดแล้วก็ก็ short มาแล้วแล้วถามว่า short อีกได้ไหมก็ short ได้ฮะเพราะมันมีเหตุในการที่จะ short ที่มัน oversold แต่ไม่ได้แปลว่าคุณ short ตรงนี้ เอาว่าเย็นนี้คุณจะไม่ถูกลากกลับขึ้นไปข้างบนอีก มันก็ลากได้อยู่นะการเล่นการเล่น ทีเฟกก็คือว่าถ้าคุณ short ตรงนี้นะฮะกีตาร์ stop loss เนี่ยก็คืออยู่ที่เจ็ดแปดแปดนะฮะ
ค่ะ
นะครับสิบห้าจุดสิบห้าจุดก็พอดีใกล้ๆ call margin นะครับก็เพราะนั้นการ short แล้วก็ short ตามนักวิเคราะห์ก็สุดท้ายก็เจ๊งครับเพราะ short ตามระบบที่เราเข้าใจนะ short เนี่ย short ตามแนวต้านไปแนวต้านมามีแท่งแดงหนึ่งแท่งก็ short ไปวันนี้เป็นการ short วันที่สองนะฮะถ้าพรุ่งนี้ลงต่อนะครับก็แสดงว่าที่คุณ short เนี่ยวันนี้ราคาปิดวันนี้อะไรก็ได้เนี่ยคุณมาถูกทางอยู่ฝั่งถูกนะฮะไม่มีเหตุผลในการ long ที่มัน overbought นะครับเมื่อกี้เห็นมีใครพิมพ์มาคนว่าเรา
ค่ะ
long มานั่นแหละคุณเป็นเหยื่อเพราะว่าคุณสามารถเห็นได้ว่าถ้าคุณจะ long ให้กำไรคุณต้อง long แท่งนี้แถวนี้การเบรกแถวนี้ล่าสุดของพี่ก็คือให้ long มันที่เจ็ดศูนย์หกกับการเบรกเจ็ดสองสี่ตรงนี้ก็คือต้อง long ให้เสร็จแล้วตอนนี้ใคร long มาประกาศให้ได้ยินทั้งประเทศใคร long มาต้องปิดครับปิดตอนไหนที่ปิดตอนนี้เลยถ้าเล่น ทีเฟก เป็นนะครับเป็น
ค่ะ
short ครับ short close ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวหาจังหวะ long ก็ได้นะครับ
โอเคนะคะ
ชัดเจนไหม
มี เอฟ ซี อาจารย์นะคะ มาพิมพ์ เก้า เยอะเลยนะคะ มีบางท่านคุณวรเดชพิมพ์
อ๋อใช่ไง
เก้า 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 นะคะ แสดงว่าติดตามแบบใกล้ชิดทุกวินาทีนะคะมีพิมพ์เก้ามา
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเขาเรียนเขาเรียนแล้วก็ก็เป็นลูกค้าเราแล้วเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ
จุดสำคัญเนี่ยเราจะบอกเขาทุกครั้งนะเพราะจุดสำคัญคือจุด reversal คือจุดที่เสี่ยงทำนะฮะนะครับมันไม่ใช่จุดที่เห็นแล้วแบบนี้แต่พี่คิดว่าแถวนี้นะก็ก็ยัง short ได้อยู่แต่มีความเสี่ยงประมาณสิบจุดถ้ามันจะเด้งใส่หน้าคุณนะฮะ นะครับเพราะว่าอะไรพี่อธิบายแล้วว่าหุ้นไม่ได้ขึ้นมาแบบปกติ หุ้นขึ้นมาแบบผิดปกตินึกออกไหมฮะ นะครับ ผิดปกติเพราะว่าไม่ได้ขึ้นมาตามคำอธิบาย ของคนที่อธิบายแล้วว่าหุ้นไทยขึ้นมาเพราะอะไร นะครับ ไม่ได้ขึ้นมาเพราะว่า ทำทาริฟมึงต้องกลัวสิมึงต้องลงสิมันจะขึ้นได้ไงใช่ไหมคือมันไม่ไม่ไม่ตรงเลยอะแต่คนก็ไปตามอันนี้วิเคราะห์ตามลักษณะของทางเทคนิคนะฮะ แต่ถ้าวิเคราะห์ข่าวก็อีกเรื่องนะ ก็ได้นะทฤษฎีวิเคราะห์ข่าวก็มีนะ
วิเคราะห์เทคนิค
วิเคราะห์ข่าวก็คือว่า
วิเคราะห์เทคนิควิเคราะห์พื้นฐานดีแล้วแต่อาจจะ
ใช่วิเคราะห์เทคนิคก็คือไม่ใช้ข่าวเลยไม่ใช้ข่าวเลย ถ้าใช้เทคนิคแล้ววิเคราะห์ข่าวก็คือจะผิด แต่ถ้าจะวิเคราะห์ข่าวก็บอกว่าข่าวถ้าวิเคราะห์พื้นฐานก็บอกว่ากำลังคุยเรื่องพื้นฐานนะ คืออย่าเอาไปปนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่น ที เฟก คุณจะต้องพูดพื้นฐานนะถ้าคุณจะเอาพื้นฐานของหุ้นที่มีผลกระทบกับการขึ้นลงนะฮะของ ที เฟก ทุกตัวทุกวัน เพราะ ที เฟก มาจากเซ็ตห้าสิบตัว คุณจะพูดแบบรวมๆไม่ได้นะฮะ
Follow the money.